Na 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 na, come on. I like it, like it. Na na na, come on, come on, come on. Na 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 na.
สวัสดีชาว MOLTV นะครับ
สวัสดีครับชาว MOLTV นะครับ
สวัสดีชาว MOLTV ทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ ชาว MOLTV นะคะ
สวัสดีครับชาว MOLTV นะครับ
มาอยู่เนี่ยต้องระวังตัวนะ วัยรุ่นที่เนี่ยเขานิยมตั้งแก๊งกัน อย่างคนเมื่อกี้ชื่อกัน เป็นหัวหน้าแก๊งสเปิร์ม
มึงยังจำความหมายได้ไหมมึงบอกว่าเราคือแชมเปี้ยนเราคือสเปิร์มที่แข็งแกร่งกว่าสเปิร์มอีกหลายล้านตัว เราถึงเกิดมาได้ไง
ทำไมพวกนายถึงชอบมีเรื่องกับคนอื่น มึงน่าจะถามว่า ทำไมคนอื่นถึงชอบหาเรื่องพวกกูมากกว่า
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาอยู่ในงานแถลงข่าวเปิดตัวภาพยนตร์ มึงกูเพื่อนกันจนวันตาย ภาพยนตร์เรื่องนี้จะพิสูจน์ให้เห็นความแตกต่างระหว่างคำว่าอันธพาลกับลูกผู้ชาย และความหมายของคำว่าเพื่อน เรื่องราวชีวิตวัยรุ่นที่เกิดขึ้นระหว่างกันกับสองเด็กหนุ่มสองคนที่มีบุคลิกลักษณะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง การเด็กหนุ่มที่ถูกมองจากคนรอบข้างว่าเป็นเด็กเกเร เนื่องจากเป็นหัวโจกในกลุ่ม เพื่อนที่ชอบหาเรื่องทะเลาะวิวาท แต่สาวๆต่างพากันกรี๊ดในความหล่อความเท่และฐานะที่ร่ำรวย สอง เด็กหนุ่มที่ถูกแม่เลี้ยงดูมาอย่างเข้มงวด เขาไม่เคยได้คิดตัดสินใจอะไรด้วยตัวเอง การขาดอิสระทำให้เขากลายเป็นเด็กเก็บกด แม้ว่าเขาจะอึดอัดมาก แต่ก็ไม่มีทางออก จนกระทั่งแม่ได้แต่งงานใหม่ เขาจึงใช้เหตุนี้เป็นข้ออ้างในการขอย้ายไปเรียนต่อกับพี่สาวที่เชียงใหม่ เพราะไม่ต้องการอยู่กับพ่อเลี้ยงนั่นเอง วิถีชีวิตของสองเปลี่ยนไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง เมื่อได้ร่วมแก๊งของกันสองได้เรียนรู้ชีวิตด้านมืดของวัยรุ่นที่นิยมยกพวกตีกัน การลองผิดลองถูก และความหมายของคำว่าเพื่อน และข้อแตกต่างระหว่างคำว่าอันธพาลกับลูกผู้ชาย มิตรภาพระหว่างเพื่อนกับเพื่อน และเรื่องราวการต่อสู้แบบลูกผู้ชายจะสามารถทำให้กันและสองก้าวผ่านวัยแห่งความรุนแรงนี้ไปได้หรือไม่อย่างไร นี่คือบทพิสูจน์ที่แท้จริงของวัยเดือด
ไอ้เหี้ยนิกเนี่ยมึงขี้ขลาดมึงออกจากแก๊งนี้ไปเลยป่ะ
มากไรกล้า การรักเพื่อนสำหรับกูไม่ใช่ต้องตามใจเพื่อนเสมอไป ถ้ามันผิดก็ต้องห้าม เพื่อนมันไม่ได้คบกันแค่วันสองวันนะเว้ย แต่มันคบกันจนวันตาย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาอยู่ในงานแถลงข่าวเปิดตัวภาพยนตร์ มึงกูเพื่อนกันจนวันตาย ภาพยนตร์เรื่องนี้จะพิสูจน์ให้เห็นความแตกต่างระหว่างคำว่าอันธพาลกับลูกผู้ชาย และความหมายของคำว่าเพื่อน ซึ่งภายในงานนี้ได้มีนักแสดงนำมาร่วมงาน เช่น มาริโอ้ เมาเร่อ เมาส์ บี โอ วาย โม มนชนก จูเนียร์ ปฐมทัศน์ และนักแสดงร่วมอีกมากมายในภาพยนตร์ อีกทั้งนิกกี้พี่ชายของเมาส์ บี โอ วาย ก็ได้ทำหน้าที่พิธีกรในงานนี้อีกด้วยค่ะ ทั้งนี้เหล่านักแสดงก็ได้ฝากถึงเยาวชนเนื่องในโอกาสวันเด็กปีนี้อีกด้วย
ก็ใกล้จะถึงวันเด็กแล้ว เดี๋ยวก็อยากจะให้น้องๆที่ยังเป็นเด็กอยู่แล้วก็เยาวชนเนี่ยคิดก้าวหน้าแล้วก็ทำอะไรเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติแล้วก็รักกันมากๆก็จริงๆแล้วหนังเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่แบบเป็นเยาวชนที่คิดผิดแล้วก็มีเรื่องทะเลาะวิวาทกันก็อยากให้น้องๆเนี่ยดูเป็นตัวอย่างและอย่าประพฤติตามอะไรฮะแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองมาชมหนังเรื่องนี้ดูไม่ว่าจะเป็นน้องๆแล้วก็พ่อแม่อะไรเงี้ยลองมาดูแล้วก็อาจจะได้ข้อคิดอะไรกลับไปใช้ในชีวิตประจำวัน
ใกล้วันเด็กแล้วนะครับยังไงก็เป็นเด็กดีนะครับ แล้วก็เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะครับรักคุณพ่อคุณแม่ให้มากๆเหมือนเหมือนเหมือนพี่พศอะไรรักคุณพ่อคุณแม่มากแล้วเป็นเด็กดีมาตั้งแต่เด็กๆก็โตขึ้นแล้วก็เจริญขึ้นเจริญขึ้นนะครับอย่าลืมนะครับคุณพ่อคุณแม่เป็นเป็นพระในบ้านของเรานะครับเป็นผู้มีพระคุณกับเราก็รักแล้วก็ดูแลท่านมากๆนะครับ เด็กเด็กไทยต้อง ต้องรักพ่อแม่เป็นอันดับหนึ่ง
ก็ใกล้จะถึงวันเด็กแล้วนะครับ ก็ฝากให้น้องๆเยาวชนก็อย่าลืมเป็นเด็กดีของพ่อแม่นะครับ ตั้งใจเรียนแล้วก็ถ้าว่างๆก็อย่าลืมมาดูหนังเรื่องมึงกูดีมากๆเลย
อ๋อใกล้วันเด็กแล้วค่ะ ก็อยากให้ทุกคนเป็นเด็กดีค่ะ แล้วก็ไม่ ไม่ไปเที่ยวเตะไม่แบบอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนเป็นเด็กดีของพ่อแม่ค่ะ เชื่อฟังพ่อแม่
ครับก็ช่อง MOLTV นะฮะตอนนี้ก็ใกล้ถึงวันเด็กแล้ว สิบสอง มกราคมก็ขอให้เด็กทุกคนก็เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่แล้วก็ตั้งใจเรียนนะฮะแล้วก็ สิบสอง มกราคมนี้ก็อย่าลืมไปดูหนังมึงกูเพื่อนกันจนวันตายกันนะครับผมฝากถึงน้องๆเยาวชนทุกคนนะครับรวมถึงตัวผมด้วย ผมก็ยังเด็กอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้จะถึงเสาร์ที่สองของปีแล้วนะฮะนั่นก็คือวันเด็กนะครับก็ขอให้น้องๆทุกคนนะครับตั้งใจเรียนนะฮะเป็นเด็กดีของพ่อแม่นะครับอย่าไปดื้อเขานะครับเขาบอกให้อ่านหนังสือก็อ่านนะครับอย่าหนีเที่ยวนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับต้องรักพ่อแม่มากๆนะครับ
ค่ะ แล้วก็ใกล้จะถึงวันเด็กปีนี้นะคะ ก็อยากฝากให้ทุกคนนะคะ เด็กๆทุกคนนะคะ เป็นเด็กดีนะคะ แล้วก็ตั้งใจเรียนหนังสือแล้วก็เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็จริงๆ พี่อุ๊บกิ๊บก็ยังเป็นเด็กได้นะคะ เพราะว่าส่วนสูงก็ยังได้อยู่นะคะ <laughs> ก็ยังไงก็เป็นเด็กดีแล้วก็ตั้งใจเรียนนะคะ รักนะบ๊ายบาย
ซึ่งภายในงานได้มีการมอบรายได้ทั้งหมดในรอบการกุศลให้กับครอบครัวผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของเหตุการณ์วัยรุ่นทำร้ายกัน ซึ่งผลงานภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นการแสดงฝีมือกำกับโดยพี่บอมอัศจรรย์ สัตโกวิทจากค่ายพระนครฟิล์ม
ก็จริงๆแล้วมันก็เป็น หนังเป็นเรื่องเกี่ยวกับมิตรภาพระหว่างเพื่อนเป็นดราม่าแอคชั่นอะไรเงี้ยฮะ ประมาณนี้ครับ
นักแสดงได้ฝากกำลังใจถึงผู้ประสบอุทกภัยผ่านทาง MOLTV อีกด้วยค่ะ
ตอนนี้หลังจากที่ชาวกรุงเทพโดนไปแล้วก็จะเป็น ชาวใต้ที่โดนประสบภัยบ้างเนี่ยผมก็อยากจะให้กำลังให้กำลังใจชาวใต้ทุกคนเนี่ยสู้ๆนะครับเพราะว่า ทุกคนต้องเจอกับสิ่งนี้แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราจะผ่านมันไปไม่ได้นะฮะแล้วเราก็ผ่านไปได้ด้วยกันครับ
ภาคใต้ก็น้ำท่วมอยู่ยังไงก็เป็นกำลังใจให้คนใต้ทุกคนก็ฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้แล้วก็ยังไงสำหรับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับทุกพื้นที่เลยยังไงก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืนสู่สภาพปกติเร็วๆแล้วก็ขอให้มีกำลังใจสู้กันเยอะๆนะครับโอ้เป็นกำลังใจให้ครับ
ตอนนี้เออมันก็ผ่านไปแล้วก็อยากให้ทุกคนเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะไม่อยากให้จมอยู่กับความทุกข์เดิมๆค่ะ
เอ่อเราก็ผ่านวิกฤตนะฮะช่วงน้ำท่วมกันมาได้สักพักหนึ่งแล้วก็ให้เอ่อจะให้กำลังใจทุกๆคนนะที่ตอนตอนนี้ก็กำลังฟื้นฟูเอ่อเอ่อที่พักอาศัยนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็เห็นว่าภาคใต้เนี่ยตอนนี้ก็น้ำก็กำลังท่วมยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมก็ขอให้ผ่านเรื่องร้ายๆไปแล้วก็เรื่องดีๆก็ตามมานะครับผม
ให้กำลังใจคนที่ถูกน้ำท่วมนะครับคนที่ท่วมไปแล้วก็ก็มีปัญหาซ่อมบ้านมีปัญหาอีกเยอะแยะนะครับยังไงก็สู้ๆนะครับสำหรับภาคใต้ก็ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องกังวลใจเพราะว่าพวกเรา ภาคเหนือนะครับรวมทั้งกรุงเทพด้วย เป็นห่วงทุกท่านนะครับยังไง ยังไงน้ำจะท่วมยังไงก็สู้ความรักของคนไทยด้วยกันไม่ได้หรอกนะครับยังไงก็ต่อสู้ไปด้วยกันนะครับผมให้กำลังใจครับ
ก็สำหรับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ ก็ขอให้สู้ๆ แล้วก็เอ่อเริ่มต้นใหม่ได้นะคะ ชีวิตคนเราก็เดินหน้าต่อไปนะคะ อย่าเพิ่งท้อแท้นะคะ สู้ๆนะคะ
ตลอดทั้งปีที่แล้วนะครับเราเจอเหตุการณ์น้ำท่วมมาหนักนะครับหายไปแล้วปลายปีนะครับพอต้นปีมาก็ชาวปากใต้นะครับตอนนี้ก็โดนน้ำท่วมนะครับก็ไม่ว่าเป็นจังหวัดนครศรีสงขลานะครับปันปลือก็ข้อให้พันมันไปให้ได้นะครับน้ำมาเนี่ยสักวันมันก็ต้องไปนะครับแต่ว่าเราเป็นคนนะครับเราต้องอยู่ให้ได้นะครับปันปลือผมว่าคนใต้เหมือนกันครับเป็นกำลังใจให้นะครับผมสู้ๆครับ
ซึ่งจะเข้าฉายในวันที่ สิบสอง มกราคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
ขอให้ MOLtv เนี่ย เป็นช่องที่แบบว่าให้ประโยชน์และก็สาระกับคนดูแล้วก็อยู่คู่กับคนไทยไปนานๆแล้วก็ทำอะไรให้ ให้แบบว่าคนไทยได้ได้ได้ดูแบบสิ่งดีๆรายการดีๆครับ
ปีใหม่นี้ก็ขอให้มีความสุขมากๆครับคิดอะไรสมปรารถนานะครับ
ก็ขออวยพรนะครับช่อง MOLTV ย้อนหลังนะครับขอให้ช่อง MOLTV นะครับอยู่นานๆแบบนี้ตลอดไปนะครับแล้วก็มีโอกาสอะไรก็เรียกใช้นิกกี้ได้นะครับขอบคุณครับ
ยินดีนะคะที่ได้รู้จักทุกคนแล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานของกุ๊บกิ๊บแล้วก็อย่าลืมดู MOLTV ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
อยากให้ทุกคนมาดูเรื่องมึงกูเพื่อนกันจนวันตายเยอะๆนะคะเพราะว่าคือเข้า สิบสอง มกรานี้แน่นอนค่ะจะไม่เลื่อนอะไรอีกแล้วค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือละครเรื่องลิขิตฟ้าชะตาดินค่ะช่องห้าจะออนประมาณกุมภาค่ะแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับก็ฝากผลงานนะภาพยนตร์เรื่องมึงกูเพื่อนกันจนวันตายไปด้วยนะ สิบสอง มกราคมนี้แล้วก็ฝากผลงานเพลงอัลบั้ม Jump and Play ด้วยครับผม
Na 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 na, come on. I like it, like it. Na na na, come on, come on, come on. Na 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 na.